เคยหลับตาแล้วสว่างตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ดีมากอย่างนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นนะเราจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะถ้ารู้แล้วสว่างอย่างนั้นให้น้อมความรู้สึกกลับมาทีนี้ เนี่ยวิธีต่อไปของมันจากผู้ที่ต้องการแสงสว่างพอมีแสงสว่างแล้ว ให้น้อมความรู้สึกกลับมา ที่ฐานของตัวเอง หรืออยากจะเล่นนะทีนี้มีนะ เอาจะแนะให้สักหน่อย ถ้ามันมีแสงสว่างแล้วปุ๊บเนี่ยลองระลึกดูนะ ระลึกดูระลึกอะไรก็ได้ท่านจะรู้ระลึกอะไรจะเป็นแบบนั้นเลย นะ ถ้าอยู่ในแสงสว่างนั้นนะขาวโพลนอยู่งั้นน่ะ ครอบอยู่งั้นน่ะระลึกดูจะไปเองของมันหรอกนะ เอาไว้เล่นนะแต่เราจะแนะนำให้ว่าให้มาอยู่ที่ฐานนะเพื่อที่ว่าจะเอากำลังของมันจะไม่ให้ส่งจิตออกนอก ถ้าอยากจะส่งจิตออกนอกก็ระลึกเอานะก็บอกทั้งดีทั้งเสียเนี่ยใครอยากจะได้แบบไหนก็จัดเอาการเราเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเพื่อทำให้ตัวเองมีกำลังใจแค่นั้นเองนะ